ผม Lauriel สองหมื่นเกมครับ
ถ้าเพื่อนไม่หลับก่อนนะนะ
กูไหวเพื่อน
ดูดอะไรมาเนี่ยหมาส้มเหรอ ที่เราเนี่ยเอาเร็วจะไปดูด
ดูดมากูไม่ได้ดูดมาเพื่อนกูดื่ม
ไม่ไม่กูจะไปดูดกูจะไปดูดมา
เอ้ย
ลอกฟอยอยู่นะ
เอ้ย ดูเล่าควายแล้วเราเพื่อน
รีบจบรีบจบเร็วเดี๋ยวฟอยขาดเรือนจำพิเศษทนนี่ขายใหญ่ผมพ่อบ้านนะเว้ย
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะตัวเอง
ของพวกนี้มันไม่คุ้มเพื่อนถ้าเกมมา
คุ้มดิคุ้มเดี๋ยวได้ออกมาโค้กซีโร่อีกโคตรเฟี้ยว
นี่
โค้กซีโร่
นี่ก็อยากร้องอยู่เหมือนกันแต่มันไม่คุ้มมาดิถ้าโดนมา
คุ้มคุ้มเดี๋ยวได้ไปออกรายการโค้กซีโร่อีกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ออกแล้ว
อะไรของมึง
รายการอะไรวะโค้กซีโร่
มันไม่ตายหรอวะตายตายตาย ไม่ได้ได้ต้นไม้ต้นไม้ได้นะต้นไม้เล่นต่ออันติดแล้ว
มา
สวยตาย
เฮ้ยรับกูหน่อยเพื่อนรับกูหน่อยเพื่อน
ไบโอได้นะไบโอได้นะ
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหรือคำไม่สุภาพ ถ้าน้องๆ หนูๆ ดูอยู่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
เปิดโปร
เอาดีเพื่อนกดตัวนั้นเลยเหรอเพื่อน
เปิดโปรเพื่อน
เอ้ยเพื่อน
ก็นายแย่งโบเราเพื่อน
อ๋อขอโทษทีเพื่อนเราไม่รู้ดิเพื่อนว่าเพื่อนจะเล่น
เราเมนโบเพื่อนเม็ดส้ม
รอเลี้ยวออฟเอาไปออฟเลนดิ
เอาดีเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนป่าเลยเพื่อนเชื่อใจผมเลยเพื่อน
เพื่อน
ผม Lauriel สองหมื่นเกมครับ เราไหวเพื่อนผมมั่นใจว่าผมทำได้เพื่อน
ดีเพื่อนถ้าเพื่อนไม่หลับก่อนนะนะ
กูไหวเพื่อน
ดูดอะไรมาเนี่ยหมาส้มเหรอ
กูขอเมกานะเพื่อนเกมนี้
รอเมกาเอาชนะพอ
แค่ชนะมันชิวๆไปเพื่อนกูต้องเมกาเท่านั้นเพื่อน
เพื่อนไปเล่นตัวไหนมาเนี่ยเล่นรับบูบูเหรอ
น้ำกูอยู่ไหนวะใครขโมยน้ำกูไป ตามปกติเลยเพื่อนนาทีใครนาทีมันไปก่อน
เรโอตายเรโอตาย
สวยเพื่อน
โอ้โหกูตายเพื่อน
โอ้เพื่อนเพื่อนไหวไหมเพื่อน
ฮะ
สวัสดีเพื่อน
ตัวมันต้นเกมเพื่อนใจเย็น มันไม่ไหวกับเราหรอกบอกกันเลย
เข้าแดงวะเนี่ยมันเข้าแดงวะเนี่ยต้นไม้หายไปไหนวะ
ต้นไม้อยู่บนเพื่อน
โอเค
เพื่อน เพื่อน
บนบนสามบนสามบนสาม
แม่งปล่อยถอยเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ย
มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เกมมันจะได้ตึงหน่อย
ยังไม่สองเลยเลย
ตึงๆพี่ชอบอ่ะ
โอนาคิกซี่
บ๊อบแดงกูเพื่อนโอ้ไปหมดเลยเพื่อน ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อน
ตายแล้ววะ ออกไม่ได้แล้ววะมอบ มาพามาลึกเกินเพื่อนว่าจะไม่เอาแล้วตอนแรก
ไม่เหลืออะไรทุกใจจะ
ไม่เป็นไรไม่เสียปีกเลย
กำลังไปกำลังไปเพื่อน
ปั๊มไปเพื่อน
ไปโอจะตายแล้วเนี่ย โตตาย เสียฟิกด้วยไวโอ
เฮ้ยมังกรได้เพื่อนมันต้องรีเพื่อน
มาดิ
จังหวะช่วงชิง
ที่เราที่เราเร็วจะไปดูด
ดูดมากูไม่ได้ดูดมาเพื่อนกูดื่ม
ไม่ไม่กูจะไปดูดกูจะไปดูดมา
เฮ้ย
ลอกฟอยอยู่นะ
เฮ้ย ดูเล่าควายแล้วเราเพื่อน
รีบจบรีบจบเร็วเดี๋ยวฟอยขาด
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกูเฮ้ยดูว่าฟ้าหน่อยเพื่อน
ยังอยู่ยังอยู่
กูรับประทานสี่สิบดีกรีอย่างเดียวเพื่อน ผู้นั้นไม่เล่นอันตรายถ้าเกมมามันไม่คุ้มเพื่อน
ข้าวหอมมาเพื่อนนี่ข้าวหอมยังขนาดนี้นะสี่สิบดีกรีเอง
มึงใช้คำว่าเองไงเหรอสี่สิบดีกรีเอง
ก็สี่สิบดีกรีกันมันถูกกฎหมายอ่ะเพื่อน
ไม่ผมเจ้าของผิดกฎหมายเลย
ฮะ
ดูด เล่นนี้
มันไม่ดีไงเพื่อนถ้าเกมมามันไม่คุ้มเพื่อน
เฮ้ยไม่ไม่เกมหรอกยังไงก็ไม่เกม
ของพวกนี้มันไม่อยู่ค้ำฟ้าหรอก
เรือนจำพิเศษธนนี่ขายใหญ่ผมพ่อบ้านนะเว้ย
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะตัวเอง
มีไมค์บ้าตีมี่เล่นจะเล่นเปิดไมค์เล่นได้วะ จะเข้าไม่เข้ายึกยักยึกยักไม่รู้อ่ะ
เอาดี เอาดีเพื่อนพ่อบ้านเลยเหรอ
เออพ่อบ้านนะดิ
ของพวกนี้มันไม่คุ้มเพื่อนถ้าเกมมา
คุ้มดิคุ้มเดี๋ยวได้ออกมาโคกซีโร่อีกโคตรเฟี้ยว
นี่
โค้กซีโร่
นี่ก็อยากร้องอยู่เหมือนกันแต่มันไม่คุ้มมาดิถ้าโดนมา
คุ้มคุ้มเดี๋ยวได้ไปออกรายการโค้กซีโร่อีกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ออกแล้ว
อะไรของมึง
รายการอะไรวะโค้กซีโร่
มันไม่ตายวะตายตายตาย ไม่ได้ได้ต้นไม้ต้นไม้ได้นะต้นไม้เล่นต่ออันติดแล้ว
มา
สวยตาย
เฮ้ยรับกูหน่อยเพื่อนรับกูหน่อยเพื่อน
ไวโอได้นะไวโอได้นะ
เวลเวล
โอได้ไวโอได้ไวโอได้ไวโอได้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 
ได้เพื่อน
ตายตายตาย
หลามหายหลามหายหลามอีบอลหลามอีบอล
บุรีนะ
ได้เพื่อนจัดไปเพื่อน
หลามหลามไปกลางเพื่อนที่เพื่อน
ไอ้ช่วยรับด้วยได้ป่ะรอดปะ เอ้ยรับรับกิ๊กซี่ดิ
นี่ระเบิด
ไม่รอด เสียฟิกอีก มารับตอนนี้นะ ได้ปะ
กูไม่ได้มารับเพื่อนกูมาฆ่ากูมาคิว
ต้นไม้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 ต้น
ไล่บนไล่บน
ปล่อยกูเพื่อน
ไม้ตายต้นไม้ตายต้นไม้ตายต้นไม้ตาย
กูออกแล้วกูเล่น Lauriel ป่ามาสองหมื่นเกม จัดเพื่อนจัด
ไม่ได้ได้อีกได้อีกได้อีกรอเลยเล่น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 เลยบ้อมแตก
จัดจัดเพื่อน
เย้ยเม็ดส้มแม่งโคตรดีเลยว่ะดีดว่ะ เหี้ย
ของดีเพื่อนของแรงเพื่อนตาตายเพื่อน
ตายตายตาย ไม่ตายนะ
มาตั้งเลย
เพื่อนเพื่อนรับหน่อยเพื่อน
ก็บอกอยู่ว่าไม่ตายนะ
ปล่อยเพื่อนตาย
ได้นะได้นะได้นะเหี้ยไม่เท่าไหร่นะ
เนี่ย
ไม่ไหวกับฟีนิกซ์กูนะ
กูไม่ไหวแล้วเพื่อน
ไว้สามกูไม่กล้าดู
เมกามันต้องเป็นของกูหรือเปล่าเพื่อน
อ๋อมึงได้ double kill ให้ได้ก่อน
เหมือนกูจะได้ไปแล้วหรือเปล่า double kill
เออเพื่อน
กูได้ไปแล้วนะเพื่อน
เอาเอาเอา contact มาเพื่อนเอาเอาลองลองว่าเอาลองมาเพื่อนเม็ดส้มอ่ะ
ไม่ส้ม
เล่นมาสามวันแล้วยังไม่นอนเลยนะ
มันจะดีเหรอเพื่อน
ดีดีไอ้ตายตายเอาดิตายก็ตายเนี่ย
ชอบสี่สิบดีกรีเพื่อนมันเมาหรือกึ่มกึ่มแล้วก็นอนนะเพื่อน
อันนี้ไม่ได้นอนเลยเพื่อนเพื่อนอยากไม่นอนเมื่อไหร่เพื่อนตาผมไม่กระพริบมาสามวันแล้วเนี่ย
โอ้ว่าไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิดเดียวอ่ะ
เฮ้ยตาแข็งเป๊กเลยเหรอเพื่อน
เออตาไม่กระพริบมาสามวันแล้วเนี่ยเหงือกหลุดไปหมดแล้วเนี่ยฟันเหลือสองซี่อ่ะ
มันน่าลองอ่ะเพื่อน
เออต้องลองเพื่อน
อัดสักหน่อยแล้วก็ดันแรงนะเพื่อนไปกอเลียดเลย
จริงเนี่ยก็ผมเล่นเล่นแรงมาสามวันแล้วยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
เอ้ยมีของดีเนี่ยว่ะเพื่อนหลังไม่เราจบเกมหลังไม่นะนะเพื่อน
ได้เพื่อนได้เพื่อน
คุยกันหลังไม่หน่อยวะ ของดีของแรง
เอาอะไรคีร่าทำอะไรคีร่าทำอะไรคีร่าทำอะไรลูกคีร่าทำที่อะไรกูกับก๊อตแมป
ก็แมปแปลว่าอะไรเพื่อน
ไปเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนต้องลองดูดมาเดี๋ยวเพื่อนจะฉลาดเลยเพื่อนอังกฤษอังกฤษอะไรได้หมดเลยเพื่อน
ใช่ไหมเพื่อนลองพูดดูเพื่อน เพื่อนลองดูเพื่อนเราอยากรู้ว่าของมันดีจริงหรือเปล่า
ดีเพื่อนดี ฟันเหลือสองซี่นะเพื่อนไม่ต้องแปรงฟันแล้วนะ
โอ้สบายปากเลยเนี่ยว่าเพื่อน
สบายใช่เพื่อนสบายไม่ต้องฟันไม่ต้องแปรงเลยเพื่อนเหลือสองซี่
มันก็แปลง ไม่ใช่ฟันก็แปลงนะเพื่อน
ไม่ฟันไม่ต้องแปรงเลยเพื่อนมีอยู่สองซี่เดี๋ยวผมจะหักทิ้งแล้วให้มันแบบอันนี้ไปเลยเพื่อนไม่มีฟัน
โอเคเพื่อน
โคตรมันอ่ะเพื่อน
จัดเลยคลิปเข้านี่จัดคาป้อมเพื่อน มา
เฮ้ยทำไมป้อมยิงกูอะ
มันอันติให้เพื่อน
ดาววะถอยวะ
ไป
ยืนทำอะไรกันวะ
เอาได้เดี๋ยวเพื่อนเอาได้เอาได้เนี่ย
มีใครเอาวะเพื่อนเป็นต้ม แล้วก็ผงขาว
ชมดีใจ
มีเฮโรอีนนะเพื่อนเอาวะเพื่อนเฮโรอีนเคอะไรมีหมดเลยเพื่อนเอาไหม
โอ้ มันครบเลยเนี่ยว่า
ผมเนี่ยผมฉีดด้วยผมฉีดผมฉีดตรงรูจมูกอะไม่ได้ฉีดแขนนะมันแบบไม่มีรูให้ฉีดแล้วอะเหลือแค่รูจมูกอย่างเดียวอะ
เนี่ย
เป็นเอ เอเย่นรายใหญ่หรือเปล่าเพื่อน
ไม่ใหญ่เพื่อนไม่ใหญ่ไม่อะไร
เล็กๆพอประมาณ
ไม่ใช่
มีอยู่ยี่สิบมีอยู่
เพื่อน
สองล้านกว่าเม็ดตอนนี้ที่ผมที่ผมจะใช้อ่ะ
โอ้
ไม่ได้ขายนะผมเอาไว้สองล้านเม็ดอะเพื่อน
โอ้เพื่อน
เฮ้ย
คนเดียวเลยเหรอเพื่อนสองล้านเมตร
เดียวคนเดียวเพื่อนคนเดียวได้เล่นได้อย่ากลัวอย่ากลัวเล่นได้ผมไม่เคยกลัวใครเลยเพื่อน
ได้ของดีแล้วไม่กลัวใครแล้วอะ
ใช่เพื่อนผมไม่เคยกลัวใครเลยเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยเยอะเกินไป
เฮ้ย
อย่างเงี้ยคือเยอะเกินไปไอ้
โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โชว์เองน้อง ปล่อยพี่เลยน้อง มาดิมึงกลัวกูเหรอวะ มาดิเฮ้ย ใครเก๋าวะ มาดิ ไปไหนวะคีล่ามาดิเจอ Lauriel สองหมื่นเกมหน่อย มาดิ
ของหมื่นเกมแต่ไม่เคยชนะเลยใช่ไหมเพื่อน
พูดเล่นนะ เฮ้ยไม่เอาไม่มี ไม่มีอันตีเพื่อน
เอ้ยดีๆเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแพ้อย่าโยนเดี๋ยวเพื่อน
ไม่ได้โยนเพื่อนมันไม่แพ้หรอกเพื่อน
ไม่แพ้เลยหนีกันหักจุกสูตรกันแล้วนะ
เฮ้ยปล่อยให้กูเพื่อน
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโดน Lauriel สองหมื่นเกมกูดิ
มาเจอไปเลย เอาไปเลยเพื่อน เฮ้ยทำเพื่อนกูเหรอ
มึงมาดิ
ทำเพื่อนกูเหรอวะ
เอาไม่ดีเพื่อน
สวย
มึงทำเพื่อนกูมึงต้องตาย
ไล่ดิไล่ดิไล่ดิ
จบแม่งเลยจบกลางจบกลางแม่งเลยเพื่อน
รวมรวมจบเลย
มีคลิปเข้าไหมเพื่อน คลิปบนเข้าเพื่อน
จบกลางจบอะไรเพื่อนจบกลาง
มี มีมีมี
วอลในบ้านเลยอะมาดิวอลในบ้านเลยมาดิ
ปล่อยกูเพื่อนปล่อยกูเพื่อนปล่อยปล่อยกูเพื่อนกูลำคาบ่อโจเพื่อน
เอาแม่งคาบ่อเลยสัตว์วอลคาบ่อเลยสัตว์
กูลำคาบ่อเพื่อน เอาแม่งไง มึงไม่จบว่ากูตายคาบ่อเลยเห็นไหม ไอ้นี่มันเอลายใหญ่เว้ย มันต้องลองของดีอ่ะกับไอ้นี่ เออในของดีอะเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวเชิญเอเย่นมา
กูจะ ลองตัวส้มมาเพื่อน
เนี่ยติดต่อหลังไมค์เลยเนี่ย มาเนี่ยติดต่อเลย
เออเพื่อนแบบนึงผมขอขอฉี่ผมขอฉี่เข้าข้างๆลูกตาก่อนเพื่อนไม่ไหวแล้ว
ของดีเพื่อน
มีเพื่อนฉี่ได้ทั่วร่างกายเลยเพื่อน
เดี๋ยวให้ไลน์เพื่อน
ผมผมเล่นยาตั้งแต่ผมอนุบาลหนึ่งอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเพื่อนผมผ่าตัดกระเพาะไปแล้ว
มันยังไม่เกมเลยเหรอเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ทิ้งไอดีไลน์ให้เราเพื่อน